ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fishing Today นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อลุงดอนนะครับ สูตรสีเขียวตกปลาเกล็ดนะครับ เป็น เรามาลองดูกันว่าวันนี้เราจะตกได้ปลากันหรือไม่นะครับ เป็นหมาย หมายคลอง คลองริมทางนะครับ จะมีปลาไหมเนาะ นี่เราอยู่กับเบ็ดชิงหลิวนะครับ อันเท่านี้ ครับ อันเล็กๆนะครับ สำหรับตกปลา ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ก็ลองตกดู นี่ ลองตกดูครับ น้ำน่าจะตื้น นี่ก็คือทุ่นของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เพิ่งจะหย่อนเป็นไม้แรกนะครับ ดูว่า จะมีปลามาตอดหรือเปล่า ครับน้ำค่อนข้างตื้นเลยครับ ตื้นมาก วันนี้น้ำน้อยมาก น่าตีปลาช่อนมาก นะครับวันหลังเราเอาเหยื่อปลอมมาเทสกันดูดีกว่านะครับ อันนี้ดูว่าเราจะ ใช้เหยื่อลุงดอนตกปลาอะไรได้บ้างนะครับ สูตรปลาเกล็ดสีเขียวนะครับ ยังอยู่เหยื่อยังอยู่ น่าจะไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่าครับ น้ำมันตื้นครับ วันนี้เราย้ายที่ตกมาตรงสะพานทางลงบึงใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เราหวังว่าจะได้ปลาสักตัวนะครับ กลับบ้านในวันนี้เกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ แล้วก็มาลองดูกันว่าจะมีปลามาตอดหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอืมอืมตกปลาริมตลิ่ง ไม่ง่ายเลยนะครับ ต้องใช้ความอดทนในการเฝ้าคอยให้ปลามากินเหยื่อหมายที่สองของเราก็ยังเงียบสนิทอยู่เลยนะครับ ซึ่งวันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ น้ำก็แรงด้วยครับ อาจจะย้ายไปอีกหมายหนึ่งนะครับ เราติดตามนะครับ อันนี้เรามาถึงหมายที่สามของเราแล้วนะครับ มีสะพานลงไปให้นั่งอย่างสบายเลยครับ วันนี้แสงค่อนข้างเยอะ แดดค่อนข้างแรงนะครับ มาดูกันว่าหมายที่สามนี้เราจะได้ปลาสักตัวไหม นี่ทุ่นของเราจมลงไปแล้วนะครับ โอ้แล้วแล้ว เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวได้มาแล้วครับหนึ่งตัว วันนี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกัน นี่ก็คือปลาตัวแรกของเรานะครับ น่าจะเป็นปลาบูนะครับปลาบู นะครับ ทุ่นของเราจมไปแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมาเพราะเบ็ดเราเล็กมาก ครับ อืมโอ้โหปลาอะไรเนี่ย นี่ ตัวที่สองของวันนี้นะครับ ไง ผลงาน ปลาตะเพียนนะครับ นี่คือตัวที่สองของเรานะครับ ปลาตะเพียน ครับวันนี้ก็ตกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับทำผลงานได้ทั้งหมดสองตัวนะครับตัวแรกเป็นปลาบู่ตัวที่สองเป็นปลาตะเพียนนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ ช่อง Fishing Today ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ